วันนี้ได้เจอคุณเปิ้ลแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นเคสน่าสนใจมากๆเลย ก็เลยอยากจะสอบถามคุณเปิ้ลนิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าโอเคดูแล้วคุณเปิ้ลคนที่ คือต้องบอกก่อนบอกอาชีพได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะบอกนิดนึงอันแนะนำตัว
เป็นเซลส์ค่ะ พนักงานขายค่ะแต่ว่าขายทางด้านเวชภัณฑ์ยา
อืม อืมแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดเก่งแต่งตัวดี
ค่ะ นิดหน่อย <laughs> ไม่หรอก
อ่านี่เนาะแล้วเวลาพูดเนี่ยเขาแบบว่าแบบมีออร่ามากๆ แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะมาซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ครูเคททีนี้ทุกคนที่ดูมาถึงตรงเนี้ยครูเคทยังไม่รู้นะว่า
ค่ะ
เป้าหมายคุณเปิ้ลคืออะไร คือจะบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าครูเคทดูแล้วเนี่ยอ่ะสวยแล้วนี่
อะฮะค่ะเข้าใจค่ะ
นึกออกมาแต่ มันมีสิ่งอะไรในใจที่อยากจะมาซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ครูเคท
อืม ตั้งแต่เข้ามาดูเลยนะคะในเพจครูเคทอะคือชอบตรงที่ว่าลุกมัน
อืมอืมอืม
casual
อืม
แล้วก็คือเหมือนกับว่ามันได้ทั้งแบบแนวแบบธรรมดา และแนวเป็นทางการ
อืม
formal เนาะ
อืม
ซึ่งมันมีได้ทั้งสองแบบเลยอะค่ะ มันต่างกัน
อืม
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเสื้อผ้าที่ดูอะค่ะ เท่าที่ดูในคลิปมาใส่แล้วมันดูดี
อืม อ๋อโอเค
เรา เราจากมองภาพนะคะแต่ยังไม่ได้ลอง
ค่ะ
แต่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเลือก
อื ม
mix and and match ของเสื้อผ้า
อืมอืม
มองว่ามันน่าจะแบบ เออ ดูดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะอันอันนี้แหละที่เป็นสิ่งที่แบบเหมือนพอเห็นแล้วก็เลยอยากมา
อืมอืมอืม สิ่งที่ครูเคทอยากรู้จากคุณเปิ้ลอีกอันหนึ่งคือ เป็นคำถามที่อยู่ในใจเลยนะคือ อยากจะใส่เสื้อผ้าไปไหน
เอ่อ เอาจริงๆอยากใส่ทุกวันเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่
อ๋อ
ด้วยนะคะแล้วก็อย่างด้วยความที่แบบเห็นอย่างเงี้ย
โอเค
เราก็อายุระดับหนึ่งแล้วเนาะ
อืมอืม
ซึ่งเราก็มองว่าเราไม่อยากแต่งตัวเด็กๆ อันนี้เปิ้ลมองว่า first impression สำคัญเปิ้ลก็เลยเล็งเห็นเรื่องความสำคัญตรงนี้อะค่ะ
อืมอืม อยากให้ตัวเองลุคแบบดู smart
ใช่
อ่า smart casual look แต่ว่าอ่ะถามก่อนในอาชีพการงานเนี่ยคือเป็นเซลล์ใส่กางเกงยีนได้เหรอ
ใช่ ใส่ไม่ได้ค่ะ ใส่ได้เฉพาะวันศุกร์
อ๋อโอเคเรามาเริ่มการปรับลุคเลยดีไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้มันเป็นเสื้อเขาเรียกว่า mini oversize
ค่ะ
อันเนี้ยไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะพอดีเพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่ตัวสูงพอเห็นข้างๆมาที่ครูเคทำมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ มันเป็น curve
เออมันก็เลยดูไม่ตันถ้าถามว่าจะใส่แบบนี้ได้เลยไหมก็ได้
อือฮึ อือฮึ
หรือจะ styling คือเราไม่จำเป็นต้องเหน็บหมดก็ได้
ค่ะ
หรือเราจะผูกผูกก็ได้ถ้าเราไปเที่ยวเมืองนอกนะเราก็จะทำแบบนี้ได้
อือฮึ
นึกออกปะ
อือฮึ
เห็นไหม
ค่ะ
เออแล้วแขนเสื้อเราก็ถลกขึ้นมานิดนึงหรือเราจะพับแขนเสื้อก็ได้
เราก็ถกขึ้นมาได้ อ๋อได้ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้คือ styling ที่หนึ่งชอบไหม
อือฮึ โอเค
อืมแบบข้างหลังเราไม่ต้องเป็นเหน็บเราจะได้ไม่ต้องอึดอัด
อืม อือฮึ
ม้วนๆขึ้นมาแค่นี้ก็พอ
อืม ค่ะ
สบายๆหรือเราจะเหน็บแค่ข้างเดียวก็ได้
<chuckles>
เห็นไหมมัน styling ได้แบบเก๋ๆได้หมดเลยเออ
โอเค อา โอเคค่ะ ได้ค่ะ
หรือเราจะใส่เป็น tuck in ทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะทำเป็นแบบถ้าเราอยากจะโชว์ความความเนี้ยบอะนะสมมุติว่าเราจะไปกินข้าวในโรงแรมหรืออะไรที่มันต้องเนี้ยบๆหน่อยอ่ะเราก็ม้วนไปอย่างนี้ได้เก็บเข้าไป
อะฮะ
อืม เห็นไหม
อืม
มันก็จะดูแบบ
อ๋อ มันก็จะเป็นแบบอย่างงี้ โอเค
อืม
ม้วน ๆ เอาใช่ไหมคะ?
อืมม้วนๆเอา จับจับมันไปนิดเล่นเล่นมันไปสนุกสนุก โอเค
อือฮึ
อู้
ได้อยู่ค่ะ
สวยอ่ะ
โอเค
ชอบไหม
ชอบค่ะ
หันหน้าไป ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ฮะ โอเคค่ะ
ชอบเนาะสวยเนาะ
ใช่มันก็ดี
โอเค อืมประมาณนี้
ได้ค่ะ
อู้
<chuckles>
สวย
ขอบคุณ พอดีเลย
ชอบไหม
ค่ะ
เออ เนี่ยแหละ
ได้เลย
สวยมาก perfect ลงตัวแล้วใส่กับน้ำตาลกับน้ำเงินเข้มเป็นสีคู่สีที่
อือฮึ ถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ?
classy ถูกต้องมาก
อืม
อยู่จะใส่กับบูทใส่กับผ้าใบ อยู่ไปเมืองนอกใช่ไหม ใส่กับรองเท้าอะไรก็แบบได้หมดเลยอ่ะอืม
อืมค่ะ
อยู่จะพกแจ็คเก็ตไปตัวหนึ่งแล้วอยู่อากาศเย็นก็เอามาสวม
อือฮึ
ได้หมด
อือฮึค่ะ
อืม โอเค
ได้
อ่ะ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อย
ก็ถ้าเกิดว่า คือ
<laughs>
คือถ้าเราได้มาลองอะค่ะแล้วเราจะรู้สึกว่ามันใช่ที่
เออ
ที่เราชอบอะนะคะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นในตลาดทั่วไป
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันถูกราคาดี
อืม
แต่คุณภาพ
อืม อืม
แล้วก็ความดูดีอะมันจะแตกต่างกัน
อืม โอเค
อันนี้แหละค่ะ
คำถามที่เมื่อกี้คุณเปิ้ลถามมาว่า สีไหนจะทำให้หน้าเราดูสว่าง
ค่ะ
อ่ะเรามาอีกประเด็นหนึ่ง color analysis
ใช่
ครูเคทต้องบอกก่อนนะว่าครูเคทอะทำเสื้อผ้ามาเป็นสี neutral สีกลางๆที่หลากหลายสีผิวสามารถใส่ได้แล้วก็ใช้งานได้
อือฮึ
ถามว่า color analysis จำเป็นไหมจำเป็นในบางกรณี
ค่ะ
แต่ถ้าในชีวิตประจำวันของการดำเนินชีวิตของคนเนี่ยแม้กระทั่งคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้าน color analysis เนี่ยเขาจะบอกว่าเราสามารถนำมาใช้ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ไม่ผิดที่เราจะรู้เอาไว้ทีนี้เราแค่เบสิกอะถ้าเรามีน้ำตาลอยู่สามเฉดอันนี้คือสี
ค่ะ อือฮึ
taupe เป็นน้ำตาลผสมกับเทาเออ
ค่ะ อ๋อน้ำตาลกับเทา
อ่ะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลลาเต้
อือฮึค่ะ
อ่ะ
อืม
อ่ะน้ำตาลลาเต้ คุณเปิ้ลยังไม่เห็นตัวเองนะแต่ครูเคทรู้แล้วว่าสีไหนอ่ะอันนี้คือน้ำตาลบราวนี่
ใช่ค่ะ <chuckles> อันนี้ ค่ะ
อ่ะแล้วหันไปในกระจก
ค่ะ
นี่เวลาคุณเปิ้ลไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์อื่นใช้วิธีนี้ได้เลยนะใกล้ๆเข้าไปหน่อย
อ๋อค่ะ ใกล้ ๆ ค่ะ
อ่ะแล้วดูสีหน้าตัวเองนะ อันนี้สีแรกนะ
ค่ะ
อันนี้สีที่สองน้ำตาลลาเต้ให้ดูเอง
ค่ะ อืม
อ่ะเนี่ยตัวเองจะค่อยๆรู้ตัวเองแล้วอ่ะอันนี้สีที่สาม
อืม ค่ะ ถ้าถ้าดูแล้วอันที่
อันไหน
สอง
อันที่สองน้ำตาลลาเต้
ใช่
อืม
ไหมคะ
ใช่
เนาะ
อืม
เออ หนูก็ดูแบบเป็นอย่างงั้น <chuckles>
อ่ะลองไปเปลี่ยน ลองไปเปลี่ยนแล้วนี่ไซส์ L ด้วยอ่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนไซส์ให้นี่
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
น้ำตาลลาเต้แล้วก็ไปเปลี่ยนไซส์มาเป็นไซส์ L ด้วย อ่ะ ดูกระจก
อ๋อใช่ พอดีเลย
ชอบไหม
ค่ะ
เออ เนี่ยแหละ
ได้เลย
วิธีการเลือก
อืม ค่ะ
อืม
โอเค
อย่าใช้ทฤษฎีเป็นบรรทัดฐาน
อือฮึ
แต่ให้เราใช้สัญชาตญาณของเราใช้ eyes ดวงตาของเราเป็นตัวตัดสิน แล้วเราจะแบบมีความมั่นใจจากตัวของเราเอง
ค่ะ
นึกออกไหมเอออ่ะเดี๋ยวซิบางทีบางอย่างคนบอกคนบอกว่าเราใส่แล้วดีแต่เราไม่ชอบอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อา มี
ใช่ไหม
ใช่มันรู้สึกเองค่ะแต่จริง
เออ เออ
ๆ แล้วมันไม่ สวย อะไรอย่างเงี้ยแต่จริง
เออ
ๆ พอเรารู้สึกเราก็ เราก็ไม่ใช่
ใช่
ค่ะ
คือมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้เราเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือก
ค่ะ
เหมือนเราเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ เราเดินตักผักเรารู้สึกแบบ เราได้สิ่งที่เราเลือกของเรา
<chuckles> ใช่ๆๆขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
เสื้อผ้าก็เหมือน เอ อ ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
<laughs>